กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกร ทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะในส่วนของมาตรา 39 เป็นเรื่องของมีการข้อความที่กล่าวว่าประชาชนในชุมชนที่อยู่ภายในพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์จากที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องดังต่อไปนี้ตามข้อกำหนดของพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นกำหนดด้วยดิฉันขออนุญาตแปรยติในการเพิ่มข้อความในอนุมาตรา1นะคะในเรื่องของการก่อสร้างแผ้วถางหรือว่ากระทำด้วยประการใดๆเพื่อการอยู่อาศัยการทำกินการสาธารณูปโภคสาธารณูปการการเกษตรกรรมการประมงการเลี้ยงสัตว์ดิฉันขออนุญาตเพิ่มคำว่าภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อการยังชีพในครัวเรือนและต่อด้วยร่างเดิมนะคะและกิจกรรมสาธารณะของชุมชนด้วยเหตุที่ว่าท่านกำลังใช้พื้นที่ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของประเทศอยู่นะคะหากได้รับการกำหนดเป็นพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์นั่นหมายถึงว่าท่านก็ใช้สิทธิ์ของท่านเกินกว่าประชาชนทั่วไปที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะการที่ท่านใช้มากกว่าเกินกว่าประชาชนทั่วไปจะได้รับนั่นหมายความว่าท่านก็ต้องใช้ตามสมควรด้วยค่ะตามสมควรก็คือภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อการยังชีพในครัวเรือนนั่นหมายความว่าท่านสามารถทำกินได้ท่านสามารถเอาของไปขายได้ทำงานได้ส่งลูกเรียนได้โดยเงินที่หามาจากตรงนั้นแต่ท่านไม่สามารถทำในลักษณะเป็นพาณิชย์และอุตสาหกรรมได้ เพราะอย่าลืมนะคะขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านใช้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศอยู่ที่ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ใช้ขอบพระคุณค่ะ